นมัสเต สวัสดีค่ะ Shanti Bo Yoga นะคะ ในวันนี้โบจะมาชวนทุกคนบริหารนิ้วมือข้อมือของเรานะคะ เพื่อคลายจากอาการปวดเมื่อยหรือว่านิ้วล็อกนั่นเองค่ะ ท่าแรกนะคะ เตรียมความพร้อมของเราด้วยการสะบัดมือก่อนเลย ต่อไปเราจะหมุนข้อมือของเรานะคะ จะยื่นมือออกมาด้านหน้าแบบนี้ หรือว่าเราจะไว้กับตัวแบบนี้ก็ได้นะคะ หายใจเข้าลึกออกยาวหมุนเข้าค่ะ สอง หมุนลึกๆนะคะ สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ หมุนกลับค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ อืม คลายค่ะ ท่าต่อไปนะคะ เราจะกำแล้วก็กางมือออกแบบนี้ค่ะ กำให้หายใจเข้าลึก กางก็ให้หายใจออกไปนะคะ ยื่นมือออกมาด้านหน้าแบบนี้ก็ได้ค่ะ พร้อมแล้วนะคะ ทำห้าครั้ง หายใจเข้า กำให้แน่นเลยค่ะ หายใจออกกาง ตั้งข้อมือมาแบบนี้ได้นะคะ หายใจเข้า หายใจออก กางมือออกมาเลย ยืดสุดๆ รอบที่สาม หายใจเข้า หายใจออกกาง รอบที่สี่ หายใจเข้า หายใจออกกาง รอบสุดท้ายค่ะ หายใจเข้า หายใจออกกาง โอเคค่ะ เป็นไงคะ เลือดมันวิ่ง <laughs> ต่อไปนะคะ เราจะทำมือหงิกอย่างนี้ เห็นไหมคะ เป็นมือหงิกๆแบบนี้เนาะ หงิกทุกนิ้วเข้ามาแบบนี้เลยเนาะ หายใจเข้า หายใจออกก็กางเหมือนเดิมนะคะ ดูสิ บางทีทำยังรู้สึกสั่นเลยเนาะ โอเคค่ะ หายใจเข้า หายใจออกกาง รอบที่สอง กาง รอบที่สาม รอบที่สี่ รอบสุดท้ายค่ะ หายใจเข้า หายใจออก นิ้วกรอบแกรบกรอบแกรบกรอบแกรบกันเลย ท่าต่อไปนะคะ เป็นท่า ร่ายมนต์หรือว่าดีดเปียโนค่ะ ให้เอามือยื่นออกมาแบบนี้นะคะ หรือแบบนี้ก็ได้ เสร็จแล้วค่อยๆไล่นิ้วของเราไป เหมือนเราเป็น นักดีดเปียโนที่เก่งมากๆเลย เล่นแบบพริ้วเลย ตุ้ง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  ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง คลายค่ะ ท่าต่อไปนะคะ เราจะยื่นมือออกมาแบบนี้ นี่เนาะ แล้วเราก็จะกดบริเวณหลังมือของเราเนี่ยลงแบบนี้นะคะ สาม สอง หนึ่ง คลาย ทำอีกข้างหนึ่งค่ะ ยื่นมือออกมา ปึ๊บ หายใจเข้า หายใจออกกด โอ้ สาม สอง หนึ่ง อื้อหือ หรือว่าเรานะคะจะหันนิ้วมือเข้าหาตัวเนาะ แล้วก็เอาหลังมือเนี่ยวางบนตักของเราในตำแหน่งที่เรารู้สึกว่าตึงนะคะ แล้วก็ค้างไว้ สาม สอง หนึ่ง คลาย คลายค่ะ ยื่นมือแบบนี้ออกมานะคะ จับนิ้วทั้งสี่ของเรา แล้วก็หายใจเข้า หายใจออกกดมานะคะ ดึงเข้ามาหาลำตัวของเรา สาม สอง หนึ่ง จากนั้นลองดึงตรงแค่นิ้วโป้งดูนะคะ หายใจเข้า หายใจออกดึงแค่นิ้วโป้งค่ะ ดึงเข้ามาหาตัวนะคะ ก็จะรู้สึกเลยว่ากล้ามเนื้อเนี่ยมันตึงๆเนาะ เอาพอตึงๆอย่าให้บาดเจ็บนะคะ คลายค่ะ เปลี่ยนข้างค่ะ เอาหงายฝ่ามือเราออกไปนะคะ จับนิ้วทั้งสี่ หายใจเข้า หายใจออกดึงเข้ามาหาตัวค่ะ สาม สอง หนึ่ง โอเค แล้วลองจับแค่นิ้วโป้งดูนะคะ ค่อยๆดึงเบาๆนะคะ หายใจเข้า หายใจออก อืม เห็นไหมคะ วิธีการดึงเนาะ ดึงเข้ามาแบบนี้ ดูฝั่งนี้ก็ได้ สาม สอง หนึ่ง คลายเราสามารถหันนิ้วมือเข้าหาตัวเอง
ค่ะ
โดยที่หงายมือไปแบบนี้เนาะ อ่า แล้วก็แบบนี้ โอ้โอ้โอ้ แล้วก็อย่างนี้ค่ะ วางไว้บนตัก บางคนจะตึงมากอาจจะทำไม่ได้เนาะ นี่เป็น option ที่ทำให้รู้สึกว่ามันยืดได้มากขึ้นค่ะ โอ้ สาม สอง หนึ่ง คลาย โอ้ สะบัดสะบัดนิดนึงค่ะ ท่าต่อไปนะคะ เราก็จะกำมือแบบนี้ แล้วก็เหมือนเล่นนางเงือกน้อย หมุนให้มันเป็นเลขแปด หรือว่าเครื่องหมาย infinity นะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า คลายค่ะ ท่าสุดท้ายนี่เด็ดเลย ตึงแบบยืดไปถึงบริเวณแขนเลยค่ะ ให้เรายื่นมือออกมานะคะ ไขว้กัน หันมือฝ่ามือประกบกันแบบนี้ อืม จากนั้นเราจะหมุนเข้า แล้วก็ อ้า ค่อยๆนะคะ ใครสุดได้แค่นี้ก็แค่นี้เนาะ ใครไปต่อได้นะ ค่อยๆ ยืดมันออกไป หายใจเข้า หายใจออก โอ้ย กดลงมาได้ไหมคะ สาม สอง หนึ่ง เข้ากลับมาค่ะ สลับด้านนะคะ ปึ๊บ นี่เนาะ มือประกบกันไว้ หายใจเข้า หายใจออก คลายออกมาค่ะ ฟินเลย สาม สอง หนึ่ง คลาย โอ้ แค่นี้ก็สบายขึ้นเยอะเลยเนาะ ก่อนจากกันในวันนี้โบมีวิธีการนวดแก้นิ้วล็อกมาฝากกันด้วย เป็นที่นิ้วไหนให้เรานวดบริเวณฐานของนิ้วนั้นตรงนี้ แบบนี้ เช่น นิ้วโป้งล็อก เกร็งแบบนี้นะ ให้เรานวดไปค่ะ กดให้มันเจอเส้นเนาะ แล้วก็นวดไปบ่อยๆค่ะ ให้มันคลาย เราสามารถเริ่มต้นจากฐานตรงนี้เป็นจุดสำคัญนะคะ แล้วก็ไล่ลงมาตามเส้นของนิ้วได้ ถ้าลองจับลึกๆ กดลึกๆ เราจะเจอเส้นนะคะ นวดบ่อยๆ ให้บ่อยที่สุดเท่าที่เราทำได้นะคะ ในหนึ่งวัน ก็จะช่วยคลายเส้น แล้วก็ทำให้อาการนิ้วล็อกเนี่ยบรรเทาลง หรือว่าบางคนก็หายได้เลยค่ะ โดยที่ไม่ต้องไปทำการผ่าตัดเลยนะ นวดให้เจอนะ นวดเข้าไปเลย ใช้นิ้วโป้งก็จะกดได้ลึกหน่อย อืม ไม่อยากเลิกเลย ฟิน หวังว่าวิธีการคลายนิ้วมือข้อมือในวันนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะคะ แล้วกลับมาฝึกโยคะแบบง่ายๆกับโบได้ในคลิปหน้านะคะ นามัสเต สวัสดีค่ะ